บรรยากาศดีเลยเนี่ย น้องนี่บ่แม่น คนดังใน TikTok บ่ บ่แม่น ก็อ้ายชื่อวะ บ่แม่นเหรอ คือว่าคำคมใน TikTok อะนะ บ่แม่น คนดังใน TikTok หมดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนมาฮอดทางเข้าน้ำตกตาดเยืองแล้ว คลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวชม น้ำตกตาดเยืองเนาะ อยู่ทางเบื้องขวามือเนาะ เข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงหลังจากที่บ่าวสอนเคยพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว เทื่อก่อนเนาะเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สอง พาพี่น้องเข้าไปอีกไปเบิ่งอีกเนาะ ทางเข้าทางแวอยู่ทางเบื้องขวาพี่น้องเอ้ย รถนักท่องเที่ยวรถที่สั่งเขาเจ้าก็มาหลายเนาะ รถจักรก็มีรถใหญ่ก็มี ส่วนหลายก็เป็นนักท่องเที่ยวมาแต่สะหวันนะเขตมาแต่นครหลวง ทางอยากเปื้อนหน่อยหนึงเพอฝนตกอ่ะ เป็นฝนลิ้นนะเดี๋ยวนี้ฝนก็ตกอยู่เนาะ พายุเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำตกตาดเยืองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งที่มีชื่อเสียงของ จำปาสักเนาะของเมืองปากช่องเลย ฝนก็ตกลิ้นแยะๆอยู่พี่น้องเอ้ย กองก็เปียกแล้ว เสร็จกองก่อน ตอนนี้บาซอนก็มาฮอด สถานที่น้ำตกตาดเยืองแล้วเนาะฝนตกพี่น้องเลย อ๋อฝนตกลิ้น ยากลำบากขนาดมาเที่ยวให้เดียวก็ฝนตกซ้ำเนาะ บรรยากาศสุมเย็น น้ำตกตาดเยืองจะอยู่ด้านลุ่มเนาะ อันนี้เป็นด้านเทิง จะมีร้านอาหารอันนี้ร้านขายเครื่องที่ระลึก เสาเมื่อยก่อน พี่น้องเลย บรรยากาศดีอยู่แต่เสียที่ฝนตกเนาะ น้ำตกตาดเยืองพี่น้องเลย มันจะมีร้านขายเสื้อผ้าขายเครื่องที่ระลึก เป็นเสื้อผ้าเป็นสิ้น กระเป๋าก็มี จะมีรูปไม้แกะสลักเนาะ เสื้อ จะคล้ายๆคืออยู่โรงพยาบาลเนาะ อันนี้มันจะเป็นกับกระตาพายเนาะ ไม่แปลก มีสิ้น ไม่ชูกระติบข้าว พยายามรอกัน นี่เป็นฮ้านเนาะ นี่คือประดับประดางามเนาะเอากุ๊บ เอามาประดับประดามีไส้ ก็งามงามพี่น้องเลย ก็มีห้านกาแฟพร้อมเนาะ มีห้านกาแฟห้านน้ำปั่นนะ มีบริการเกือบทุกอย่างนะมีห้านอาหาร มีเครื่องดื่มมีอาหารไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้ประดับประดางามขนาดเนาะ จะแม่น บริษัทพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเยืองเนาะ ผู้ซุกยู้ส่งเสริมการสร้างตั้งกลุ่มการผลิตกสิกรรมอินทรีย์ ปลูกพืชผักปลอดสารพิษเป็นสินค้าของชาวบ้านหลัก40เนาะ อ๋อนี่เป็นบ้านหลัก40พี่น้อง มีมะกล้วยมักนอดเนาะ กล้วยมักนอดมักนัด มักนอดหลายขนาดเลย อยู่ปากซองมีมักนอดหลายที่สุดพี่น้อง น่าจะเป็นร้านเนาะร้านอาหารบ่ ร้านอาหาร มีโต๊ะไม้ไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยวเนาะให้นั่งมาเป็นบ่อนนั่งลิ้น นั่งเซาเมื่อยเนาะ เอาบ่เนี่ย ไม่ยังก็ ไม่ยัง โอ้โห อันนี้เป็นร้านอาหารบ่เป็นยัง เออ โอ้เป็นบ่อนนั่งลิ้นเนาะบ่อนชมวิวเนาะงามขนาด ไม่ยังตกอ่ะ ไม่ยังตก เออเขาเรียกว่านี่ฮักกันโย โอ้ยอันนี้ เป็นลำห้วยเนาะด้านลุ่ม น้ำจะตกอยู่ทางนั้นพี่น้องเลย เดี๋ยวขี่ยางลงไปเบิ่งเนาะ โอ้งามงาม บรรยากาศดีเลยเนี่ย ทางเทิงก็เป็นร้านอาหาร ลงไปเบิ่งมันบรรยากาศน้ำตกอยู่ทางด้านลุ่มกันเนาะพี่น้อง น้ำตกอยู่ทางลมเด้อพี่น้องเอ้ย มีทางลงมีคันไดลงเนาะ ยามฝนนี่ต้องระมัดระวังเนาะยานมันมื่น ยานพลาดนะพี่น้องเอ้ย ทางลงชันพอสมควร มื้อนี้ก็คนก็บ่ค่อยมาหลายปานใดนะเพราะว่าฝนตก ถ้าฝนบ่ตกคนอาจจะหลายกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นขัวบ่อนถ่ายรูปบ่อนเซลฟี่นะ อันนี้เป็นบ่อนน้ำตกลงเนาะ บ่อนน้ำตกลงที่ เป็นน้ำตกตาดเยืองนะ โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อนน้ำตกลงเนาะ เดี๋ยวจะให้ลงไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เป็นขัวไม้เนาะ ไม้ไผ่ โอ้ครับครับ อากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ฟ้าเบื้องนั้นก็สิมีตู้เนาะ ไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยวไปนั่งเล่นนั่งดื่มนั่งพักผ่อนเนาะ พัก โอ้เสียงน้ำตกตกแห้งขนาดเลย น้ำก็หลายพอสมควรน้ำบ่แห้งเนาะ อันนี้เป็นสวนกาแฟแล้วพี่น้องเลยนะ ต้นกาแฟทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวต้นใหญ่ๆสูงๆเลย โอ้มีหมอกลงเนาะคือกับอยู่บอนตาดฟานเลย นี่ โอ้อยู่ลุมพี่น้องเลยบอนน้ำตกกัน เดี๋ยวลงไปเบิ่งเนาะ มีคันไดลง แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเยือง โอ้ทางลงพี่น้องเลย ทางลงเนาะ ต้องระวัง ยานมืดเนาะ โอ้โทษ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  ตกลงไปนี่กิ้งลงเลยเนาะ โอ้ ใครจะเป็นคันได ซีเมนต์ ในยามฝนนี่ก็ซีเมนต์คือกัน โอ้ทางลงพี่น้องอยู่ลุ่มบ่ โอ้โหชันขนาด ทางลง โอ้ ระมัดระวังพี่น้อง นี่ พอแล้ว มีคนมาถ่ายรูปอยู่เนาะเขาจะมาลิ้นคือกันกับบาวซอน นี่ฮอดแล้วพี่น้องน้ำตกตาดเยือง นี่โอ้งามขนาดเลย น้ำใส เป็นฟองสีขาวนะงามขนาด โอ้บรรยากาศเนาะ ด้านลุ่มมันจะมีศาลาเนาะไว้ให้นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปเซลฟี่เนาะ ลงไปเบิ่งก่อน แม่นล่ะ โอ้ วันนี้ก็ลงไปได้คือกันเนาะ โอ้งามงามงาม โอ้งามงาม เดี๋ยวลงมาลุมพี่น้อง มันจึงได้บรรยากาศเนาะ โอ้ พัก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  น้ำตกตาดเยือง งามเลย ขึ้นไปหาผู้สาวน้อยก่อนเนาะเจอคนดังใน TikTok เนาะ บาซอนจื้ออยู่ โอ้อันนี้เป็นจุดชมวิวเนาะ โอ้งามงาม โอ้มาในแห่งขัดเนาะ นี่ไปได้คือกัน อันน้องอันนี้บ่แม่น คนดังใน TikTok บ่ บ่แม่น ก็อ้ายชื่อวะ บ่แม่นหรอ คือว่าคำคมใน TikTok อะนะ บ่แม่น คนดังใน TikTok แม่นบ่ ต้องแม่นแหละ โอ้คือเลย มาน้ำเดียววะ มานำกัน มานำกันบ่ บ่แม่นว่าคนดังใน TikTok ฮะ บอกว่าเราอยู่สารวันนะพุ่นน่ะ คุณน้องอยู่ไสซะ อยู่ไส ปทุมพรโอ้บ่แม่นแล้วซะ <laughs> คืออีหลี แล้วผู้นั้นน่ะจะซักลายใส่แขน
ผู้ใดวะคือจะไหนผู้ดังไม่ก็
บ่จื้อเลยแต่ว่าคือกันคนซ้ำเดียวอีก งามงามงาม งามหลายพี่น้องเอ้ยน้ำตกตาดเยืองเนาะ ลงไปลุ่มพุ่นก็ได้นะพี่น้อง ลงไปลุ่มก็ได้เดี๋ยวบ่าวสอนบ่ลงเนาะยาน <laughs> โอ้น้ำใสน้ำยังบ่หลายขั้นยามฝนนั่นน้ำจะขุ่นเนาะ บรรยากาศโอ้โคตรดีเลยเนาะมีอายน้ำขึ้นมา ผู้สาวมาในเมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก อ๋อสาวปทุมพร ใช่ งามเนาะงามเนาะ ขี่รถจักรมาบ่
แม่เขาก็มาปวดหนาตัว
เอา เห็นอยู่ไส
ก็เจอค่ะเขา
บ่เจอ โอ้ โอ้ยคุ้นๆเลยน้องเสื้อดำนี่แหละ
แม่จะตกใจหรือว่าแต่ละว่าคุณนะ
คือคน บ่ เคยเห็นเราใน TikTok ว่ะ งามหลายพี่น้องเลย โอ้ตาดเยืองเนาะ เขาเจ้าลงไปลุ่มเนาะ ลองลงเบิ่งบ่เนาะ คือสิคักลองเบิ่งแต่ว่าสอนสิลองลงไปทางลุ่มก่อนเนาะ คือสิบ่เป็นหยังดอก เบิ่งใกล้ๆเบิ่งเป็นอะไรแท้ บรรยากาศด้านลุ่มเนาะ สัมผัสใกล้ๆเลยพี่น้องเลย งาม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  โอเคเนาะพี่น้องในเป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่น้ำตกตาดเยือง เมืองปากช่องแขวงจำปาสักเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว มาทัวร์ทางเมืองปากช่องอีกทีนึงเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ ที่ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งทุกคนสบายดีเนาะ